มาแล้วครับ ยี่สิบสี่ นะครับ โนบิขับรถ ยี่สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตร ถ้าเติมน้ำมันเนาะไป หนึ่งพันสองร้อย นะฮะ ในราคาลิตรละ สามสิบสอง โอ้แต่อย่างนี้แพงกว่านี้เนาะ <laughs> อยากทราบว่าโนบินะครับจะเดินทางได้กี่กิโลเมตร อ่า ถ้าเกิดเราอยากรู้ว่าการที่เติมน้ำมันเข้าไป หนึ่งพันสองร้อย นี่รถมันจะวิ่งได้เท่าไหร่ เราก็ต้อง ไปคำนวณจากอะไรครับ เราก็ต้องรู้ก่อนว่าเติมน้ำมันเนาะ เติมน้ำมันไปกี่ลิตรนะฮะ เราก็ต้องรู้จำนวน ลิตรของน้ำมันก่อน เสร็จแล้วค่อยไปคูณกับ ยี่สิบสองนะ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าไอ้ลิตรหนึ่งนี่มันวิ่งได้ยี่สิบสองโลไง นะฮะ อ่า อันนี้คือระยะทางเนาะ เอางี้แล้วกัน ง่ายๆนะครับ โจทย์ของเราก็คือไปหามาว่าเติมไปพันสองนี่ได้กี่ลิตร แล้วค่อยเอาจำนวนลิตรที่หามาได้ไปคูณกับยี่สิบสอง อ่ะเสร็จแล้วเราก็หาอะไรครับ จะหาจำนวนลิตรจากไหนก็ พันสอง ลิตรละสามสิบสอง แสดงว่าถ้าเกิดเติมพันสอง อยากรู้ว่าเติมไปกี่ลิตรก็เอาพันสองไปหารด้วย สามสิบสองนะฮะ เสร็จแล้วก็ไปคูณกับยี่สิบสองนั่นเองนะฮะ เอาละ สิ่งที่ยากก็คือคิดเลขครับ ในการคิดเลขก็แล้วแต่คนนะฮะ ส่วน เราก็อย่าไปคิดยากเลยครับ ตัดเลขครับ เอาสองหารได้เนี่ย สอง สิบเอ็ดเนาะ เอาสองหารเหลือสิบหกใช่ปะ เอาสองตัดกับอันนี้ได้ใช่ปะ เหลือแปด สอง หกเนาะ เหลือหกร้อย เอาสองอีกแล้วกัน เหลือสามร้อย แปดก็จะเหลือสี่ สามร้อยนะ สามร้อยนะ เอาสี่เลยได้ปะ เอาสี่เลยแล้วกันเนาะ สูตรคูณแม่สี่ท่องได้อยู่เนาะ อ่ะ สี่ หนึ่ง สี่ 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 สิบหก สี่ ห้า สิบสี่ หก สี่ เจ็ด อ่า สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด สามสิบ ลบยี่สิบแปด เหลือสอง สี่ ห้า ยี่สิบ โอเคนะฮะ มันจะเหลือ เจ็ดสิบห้า และก็สิบเอ็ด เนาะ เอา เจ็ดสิบห้า คูณสิบเอ็ด ครับ มันก็จะได้เท่าไหร่ฮะ เจ็ดสิบห้า คูณสิบเอ็ด มันก็จะได้ ห้า เนาะ อ่า เจ็ดบวกห้าเป็น สิบสอง สิบสอง ทดหนึ่ง อ่า เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด อ่า แปดร้อยยี่สิบห้า ข้อนี้ก็เลย ตอบได้ว่าจะ เดินทางได้นะครับ ระยะทางทั้งหมด แปดร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตร นั่นเอง ข้อควายนะฮะ นี่เรียบร้อยครับ จบข้อนี้ไม่ยากเนาะ ไม่ยากมากเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อที่จะสนับสนุนเป็นค่าไฟในอนาคตนะฮะ <laughs> ขอบคุณมากครับ